เอ่อนะอันนี้ทุกคนนะครับ ดูมาดูสุวรรณภูมิในตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนยุคก่อนโควิดนะครับ ผู้คนเดินทางเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้วันศุกร์แต่มาดูช่วงยุคหลังโควิดนะครับ แทบจะไม่มีผู้โดยสาร แทบจะไม่มีชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยเลยนะครับ เออผลกระทบทั้งสภาวะโควิด ทั้งสภาวะสงครามโลก เอ้ยไม่ใช่สงครามโลกดิ สงครามรัสเซียยูเครนอ่ะ เออ ตอนทุกวันนี้ค่าครองชีพสูงมากเลยนะครับ ค่าครองชีพในไทยเราน้ำมันขึ้นมากเลยนะครับ ทุกประเทศเลยนะครับ ในตอนนี้สภาวะสงครามยูเครนกับรัสเซีย กระทบหมดไปทั่วโลกเลยนะครับ มาดูสุวรรณภูมิในตอนนี้สิครับ เงียบเหงาซบเซามากเลยเออปีหกห้าซบเซามากเลยครับ ปกติเวลาสี่ห้าทุ่มวันศุกร์นะ ชาวต่างชาติผู้คนเดินทางกลับภูมิลำเนากลับบ้านเดินทางออกนอก หรือแม้กระทั่งเดินทางเข้ามาในประเทศไทย แต่ในตอนนี้นะครับ ดูนี่ครับ เงียบกริบเศรษฐกิจซบเซามากเลยนะครับ ในตอนนี้ทางประเทศลาวสภาวะเงินเฟ้อไทยเราไม่รู้จะเหมือนลาวหรือเปล่านะครับภาวนาขออย่าให้เหมือนลาวนะครับ ในยุคของปี สี่สิบ ตอนนั้นที่ไทยเราประสบปัญหา ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับ มาดูนะครับ สุวรรณภูมิในตอนนี้แย่มากๆเลยนะครับ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ มาดูสุวรรณภูมินะครับ สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับ